อุ้ย เจอลูกมะกอกด้วยนะครับนี่นะ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะเจอลูกมะกอกนะ เจออะไร ฮะ โอ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้นนะนู่นคล้ายๆเป็นเสียงเดินเสียงหักอะไรสักอย่างนะอะไรอ่ะผมเห็นไม่ชัดอ่ะมันเป็นคนนะ
คนเหรอท่านแน่ใจใช่ไหม
ใช่ เป็นคนเลยอ่ะ
ผีหรือเปล่าท่าน มึงเล่นของใส่น้องกูเหรอ
เอามันชี้หน้า
เฮ้ย มึงต้องการอะไร ต้องการน้องมึง มึงมาจากไหนกูถามมึงเนี่ยมึงได้ยินไหม ไม่ต้องรู้
สวัสดีครับอยู่กับผมสายลมพาลุยนะครับวันนี้ผมอยู่กับฮันนะ
สวัสดีครับผมฮานพาเดินนะครับผมพี่ครับ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เลยพี่ผมจะพาพี่สลมไปดูผีป่านะผีป่าที่ผมเจอกับน้องเพชรก้าพี่ ผมเนี่ยไม่เจอนะพี่แต่ว่าน้องเพชรก้าเนี่ยเจอนะจริงๆอ่ะผมเนี่ยจะมาคนเดียวแล้ว แต่ผมคิดว่ามันไม่ work ผมเลยเรียกพี่สายลมมาด้วย
อืม
วันนี้เลย ผมจะไปเรียกพี่สายลมไปดูด้วยว่าพี่สายลมจะเห็นไหมแต่ผมไม่เห็นนะ ผมมาเรียกที่ผมมาเรียกพี่สายลมมาผมจะดูว่าพี่สายลมเนี่ยจะเห็นหรือเปล่าแต่ผมไม่เห็นไงผมมากับน้องเพชรก้าสองคนผมไม่เห็น
อืม อ๋ออืม
ผมเลยเรียกท่านมาด้วย
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า
ใช่ครับผม
ถ้าเจอก็เจอนะถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับผม
โอเคครับก่อนที่จะไปชมคลิปของเราทั้งสองคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ
ครับผมพี่ครับพร้อมแล้วครับผม
พร้อมยัง Let's go
พร้อมลุยไป
ไป
ผมไม่รู้ว่าพี่สายลมจะเจอหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ผมไม่เจอนะพี่เนาะ ผมเจอผมเรียนผมไม่เจอนะครับ
แดดร้อนมากๆเลยนะ ฝนไม่น่าจะตกนะวันนี้ เมื่อวานฝนก็ไม่ตกนะครับ โอ้ดู แดดจ้าเลยนะครับ แสงแดดแบบจ้ามากๆเลย
ตอนนี้เนี่ยน้องเพชรก้าอยู่บ้านนะพี่นะก็ไม่ได้มากับผมนะครับผมสั่งให้น้องอยู่บ้านนะ
อ๋อ
ร้อนไหมพี่สายลม
ร้อนร้อนมาก
ร้อนมากเลยใช่ไหม
ใช่ แดดเปรี้ยงเลย
ใจเย็นใจเย็น แดดร้อนมากเลยนะพี่
แดดร้อนมากๆเลยแดดเปรี้ยงเลยนะ โคตรร้อนเลยนะครับโอ้ ฝนไม่น่าจะตกนะลักษณะนี้ ถ้าแดดแรงแบบนี้ น้ำน่าจะแห้งไวนะ เพราะว่าโหเข้าใกล้แดดไม่ได้เลยนะครับ คือแสบร้อนไปหมดเลยนะ ป่าค่อนข้างที่จะรกนะแล้วก็ทึบมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับพี่
หันต้องไปอีกไกลไหม
ไม่เข้าใจท่าน
เหรอ
เดี๋ยวนี้พี่ลง
อุ้ย เจอลูกมะกอกด้วยนะครับนี่นะ โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะเจอลูกมะกอกนะ หันก็ไปถึงนู่นแล้วนะครับ นู่นนะ
ใช่ผมเจอเห็ดด้วย
มันเป็นเห็ดไอ้นี่ไง ไม้ไผ่
เห็ดไผ่
ใช่ เจอลูกมะกอกก็เห็นปะ
นะท่านถือ
เจอลูกมะกอกแล้ว
เอาไปทำแกงกินได้นะอร่อย
ใช่
แล้วแกะเปลือกมัน
อันนี้เป็น เห็ดไผ่นะครับนี่นะ กลิ่นค่อนข้างจะดีเลย เจอมะกอกฝั่งนู้น นี่ไงต้นมันอะ
อ๋อ
ต้นมันอยู่ฝั่งนู้นเห็นปะ นู่นนู่นนู่น ต้นมะกอกนะ
กลิ่นเปรี้ยวๆนะ ไปท่าน
เห็ดกลิ่น หอมมากเลยนะ กินได้นะครับเอาไปผัดเอาไปแกงได้นะ
โอ้ ร้อน
ร้อนมากนะ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
นี่แล้วเหงื่อผมออกเลยเนี่ย
เหรอ หาที่นั่งพักก่อนไหม
หาที่นั่งพักก่อนนะ
นั่งพักให้มันหายเหนื่อยสักหน่อยแล้วก็เดินทางต่อ
ไม้ไผ่พวกนี้มันเยอะเกินนะมันก็ดีแล้วนะแต่ว่ามันช่วยบังแดดเราเนี่ย
ใช่มันดี
ถ้าไม่มีใครตัดออกนะ
ไม้ไผ่มันก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้
ใช่ มีประโยชน์เยอะเลยเนาะ
แต่ว่าใบมันอะ ไฟไหม้แบบง่ายมาก
ใช่
ช่วงแบบว่าช่วงไฟป่า
ใช่พี่ช่วงไฟป่านะ
ช่วง ที่เป็นไฟป่า
มันไหม้ง่ายนะท่านนะ
ง่ายมากเลย หันเดินดีๆนะ
นั่งพักก่อนไหม
เผื่อว่าจะเจอเห็ด มา นั่งพักก่อน
ปวดหัวมากเลย เหนื่อยมากเลยนะครับผม เล่นน้ำอยู่ไหมนะ ร้อนมาก นะ เล่นน้ำอยู่ไหม
เล่นแล้วเหรอ ไม่รู้วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะ
ฟ้าเริ่มมืดแล้วท่านนะ
ไม่มืดเข้ามา
แต่ว่าฟ้าเริ่มแบบมืดๆครึมๆมานะ
ใช่ก็ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าแต่เมื่อคืนตกไหม
เมื่อคืนเหรอ ตกปล่อย
ตกอ่ะ
ตกปล่อย โอ้ปวดหัวบ้างเลย อ๋อ
ไปยัง
ฮะ
หายเหนื่อยยัง
จะไปใช่ไหม
ใกล้ถึงยัง
ได้แล้วท่านเดินขึ้นเขาลูกนี้ไป โอ้แต่ผมขี้เกียจเดินมากเลย
คลานไหม
ฮะ
เดี๋ยวขี้เกียจแล้วคลานไหม
ถือเดี๋ยวผมคานให้
ไป คลานไป
ทำเพื่ออะไรวะ ไปท่าน แต่เขามันสูงจริงอะ
ใกล้ถึงยัง ยังอีกเหรอ
ฮะ
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
จะถึงแล้ว
อะไรเจออะไร เจออะไร ฮะ เจออะไร ไม่รู้ว่าหันเจออะไรนะ วิ่งใหญ่เลย โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยไหมท่าน
หันเจออะไรเมื่อกี้
ฮะ
หันเจออะไร
เจออะไรเหรอ
วิ่งมาสไวเลย ตามไม่ทันเลยอ่ะ
ผมรีบวิ่งขึ้นมาไงมันจะได้ถึงไว
เหรอ ผมก็ตกใจเจออะไรนะ
ๆขาผมเริ่มขี้เกียจนี่
เหรอ เหนื่อยนะ
ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะพี่วันนี้
อย่างเหนื่อยอ่ะบอกเลย
เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปอีก สัก19ถึงแน่นอน
เหรอถึงแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ถึงแล้วตรงนี้แหละ
อ๋อถึงสักทีนะ
ถึงสักที
เดินมาตั้งนานแล้ว
ใช่
สุดท้ายก็ถึงนะครับ ฟ้าครึ้มมากเลย ฟ้าปิดแล้วนะครับไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ มีความเป็นไปได้นะครับที่ฝนจะตกนะ ก็ต้องคอยดูอีกทีนะครับ พร้อมที่จะไปต่อยัง พร้อมไปต่อยัง
ครับ
พร้อมแล้วนะ Let's go
Let's go ข้างบนเนี่ยท่าน
เหรอ
ใช่ไป
ไปไปไป
ผมเก็บกระเป๋าอันนี้แหละ
ไป แล้วผมก็ไว้นี่เหมือนกันผมก็ไว้กระเป๋านี่เหมือนกัน
สะพายขึ้นไปเนี่ยมัน สะพายขึ้นไปเนี่ยมันหนักท่าน
ไว้นี่แหละไป
ข้างบนนี่แหละท่าน
ไกลเอาเรื่องเลยนะ
ไกลก็ไกลพี่
ไกลเอาเรื่องเลยบอกตรง
พี่เห็นไหม รอยจากเขาก่อนนะ ที่น้องเนี่ยโดนเข้าสิงนะครับ
เนี่ยเหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ตรงนี้แหละที่น้องโดนเข้าสิง
อ๋อ
เกือบเอาไม่อยู่อะบอกเลย
อ๋อ
ผมเอาตะกรุดคล้องคอน้องอะ
อ๋อ
ร้องลั่นป่าเลยท่าน
อืม
โอ้
ไกลเลยนะไกลพอสมควรเลย
ใช่
ไกลเอาเรื่องเลยอะ
น้องแบบชี้หน้าผมเลย
อ๋อ
แบบเวลา ผีป่าเอ้ยเจอเห็ด
เหตุอะไร
เห็นอะไรไม่รู้อะ
กินไม่ได้
เสียงอะไรก๊อกแก๊กวะ
ผมได้ยินแล้วผมได้ยินแล้วเป็นเสียงคล้ายๆแบบว่าเสียงเดิน
เสียงก๊อกแก๊กข้างบนอะท่านดูดิ ใครอยู่บนนั้นอะ
เสียงมันคอแคกคอแคกคอแคก
ท่านเจออะไรอะ
ยังไม่เจออะไรเลย ได้ยินแค่เสียงอะ
ฟ้าเริ่มครึ้มๆแล้วเนี่ยฟ้ามันครึ้มแล้วเนี่ย
ใช่เหมือน
ผมไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหนเนี่ย
มันก็ไม่แน่นะ ฝนอาจจะตกก็เป็นได้ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้นนะนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะครับ เสียงโคกแคกๆนะ คล้ายๆเป็นเสียงเดินเสียงหักอะไรสักอย่างนะ
ท่านเห็นอะไรไหมตอนนี้
เฮ้ย
ฮะ ท่านเห็นอะไรไหม
เฮ้ยฮัน
อะไร
อะไรอ่ะผมเห็นไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวซูมหน่อย
ท่านเห็นอะไรอ่ะ
นู่นนู่น ซูม
ไหน
ขอซูมหน่อย มองเห็นไม่ชัดอ่ะเหมือนเป็นก้อนหินหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ดำๆอ่ะ
ไหนอ่ะ ผมไม่เห็นอะไรเลย
เห็นป่ะฮันเห็นป่ะ ไม่รู้ว่าในกล้องพี่จะเห็นหรือเปล่านะ
มาฟังนี้ท่านพี่เห็นชัดกว่า
ดำๆนะ เหมือนเป็นก้อนหินเลยอ่ะ
เฮ้ย
นู่นอ่ะ เหมือนเป็นก้อนหินเลยอ่ะมันดำเมี่ยมเลย เฮ้ย
เฮ้ย มือมันเริ่มเฮ้ย
เป็นคน เป็นคน เป็นคน
คนเหรอท่านแน่ใจใช่ไหม
ใช่ เป็นคนเลยอ่ะ ชัดขนาดนี้ก็ต้องเป็นคนแหละ
ดำเมี่ยมทั้งตัวเลยอะ
ใช่ มันชัดมากเลยนะ ถ้าไม่ใช่คนผมก็ไม่รู้ว่าจะว่าอะไรนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร
ดำทั้งตัวเลยอะท่านเอ้ย
เออ
ใครอะ
เงียบเลย
ใช่ผีหรือเปล่าท่านคนที่ ไอคนที่มาเข้าสิงน้องผมอะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ฮันคิดว่าใช่ไหมอ่ะ
ผมไม่แน่ใจว่ะ
เหรอ มันนิ่งเลยนะ
นิ่งเลยพี่ดู
นิ่งมากเลย ผมเจอทีแรกผมคิดว่าเป็นหิน เป็นก้อนหินนะ มันดูเหมือนมากเลยว่าดำเมี่ยมเลยอะ มันกลืนกันมากเลย
ลองขึ้นไปไหมลองขึ้นไปไหม
แล้วแต่ฮันอะ จะขึ้นเหรอจะขึ้นเหรอ
นะ
ฮันจะขึ้นไปใช่ไหม
อยากจะรู้ว่ามันเป็นใครอ่ะ
มันจะดีเหรอ
ฮะ ผมอยากรู้มากเลยว่ามันเป็นใคร
อะไร เราดูไปก่อนไหมดูไปก่อนแล้วเราค่อยเดินเข้าไป
บอกเลยว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่เราไม่เห็นเลยนะ
ใช่มันดำเมี่ยมเลยมันดำแบบว่ากลืนกันมากเลย ผมก็คิดว่ามันเป็นหินสีดำอ่ะ
โหโคตรน่ากลัวเลยอะถ้าเข้าป่าก็เจออย่างเงี้ย
ผมคิดว่าเป็นหินสีดำนั่นแรกๆอ่ะถ้าไม่ขยับตัวนะ ถ้าไม่ขยับตัวนี่ไม่รู้เลยอ่ะ
แต่มันขยับตัวใช่ไหม
ใช่มันขยับตัว ถึงได้รู้นะเดี๋ยวผมจะซูม ซะหน่อยนะมันจะได้เห็นแบบชัดๆนะครับ ดำเมี่ยมอ่ะ มองไม่ออกเลยอ่ะถ้าไม่ขยับตัวนะ
ดำดำมากเลยท่านพี่ดู
ดำ ถ้าไม่ขยับตัวนี่ดูไม่ออกเลยบอกตรง เนี่ยเห็นไหม
มึงเป็นใครวะ
ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
มึงเป็นผู้หญิงผู้ชายวะ ฮะ บอกมาดิ ไม่ตอบเลยท่าน
ไม่ตอบเงียบเลย
กูถามว่ามึงเป็นใคร มึงมาเข้าสิงน้องกูทำไม ฮะ ท่านขึ้นไปบวกเลยไหม
เป็นผีเหรอ
เป็นผีผมจะขึ้นไปบวกกับมัน
มาเดี๋ยวผมถือกล้องให้
ไป ไปท่านไป
ไป ไปไป ไป
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย หายไปไหนวะท่าน
เอาไม่มีเหรอ
ท่านไม่มี
เมื่อกี้ผมเห็นมันหลบลงไปในหินนะ
ไม่มีเลย
ไม่เจอเหรอไหนฮันลองเดินเข้าไปดูดิ
ไม่มีเลย
ไม่มีเหรอ
หายไปไหนไม่รู้
มันตะกี้เห็นอยู่นะมันหลบเข้าไปในหินนะ
ออกมา บอกให้มึงออกมา
มันจะหายไปได้ไงก็ มันตะกี้ก็เห็นอยู่
บอกว่าให้มึงออกมามึงอยู่ไหน ไม่เจอเลย
งั้นเดี๋ยวฮันเดินกลับมานี่ก็ได้ แล้วก็ผมจะเข้าไปดูด้วย เข้าไปเดินดูพร้อมกัน ผมอยากรู้ว่ามันหายไปได้ไง
ไม่เจอเลยท่าน
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นอะ
อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยรอยตีนมันรอยเท้ามันอ่ะอยู่นี่แหละ
มันไม่ใช่ผีหรอกมั้งมันอาจจะเป็นหมอผีหรือเปล่า
ฮะ
มันอาจจะเป็นหมอผีหรือเปล่า ถ้าไม่อย่างนั้น
ใช่เหรอหมอผีเหรอ
มันจะมีรอยตีนได้ไงอ่ะ ถ้าเป็นผีนี่มันจะไม่มีรอยตีนนะ ดู มันมีร่องรอยของคนนะ มันอาจจะเป็นนายพรานหรือเปล่าหรือไม่ก็คนเล่นของอะไรแบบนั้นอะ
ดูดิรอยเท้ายังอยู่เลยอ่ะ
ใช่ใช่มันมีรอยเท้าไงถ้าเป็นผีอะมันจะไม่มีรอยเท้าไง มันมีรอยเท้าอ่ะมันมีร่องรอยของคนอ่ะ
ตะโกนเยอะเกินจนเสียง จนผมจะปวดหัวแล้วท่านนะ
มันมีร่องรอยของคนอ่ะ แสดงว่ามันอาจจะเป็นคนก็ได้ ถ้าเป็นผีมันไม่น่าจะมีร่องรอยนะ ร่องรอยแบบว่าตีนอะไรแบบนั้นอะร่องรอยของคนอะมันไม่น่าจะมีนะถ้าเป็นผีอะ
ออกมา เป็นใครวะ ออกมา อย่าให้เจอตัวนะ
มันหายไปแล้วอะ
มึงอยู่ไหนวะกูบอกให้มึงออกมา ท่าน ไม่มีเสียงตอบกลับ
ไม่มีเสียงเลย
ในสายนี้
ไม่มีเสียงเลย
ไม่มีเสียงตอบกลับในสายนี้
อยู่ดีก็หายไปเหมือนกับว่ามันหายตัวได้อะ
Sorry and I'm you are called
เหมือนมันหายตัวได้อะ
ไม่มีเสียงเรียกในสายนี้
เอาไง เอาไง
ไปลงไปข้างล่างก่อน
ไป ลงไปเลย
ไป
นำไปก่อน
ลงไปก่อน
นำไปเลย ไป
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อ้าว เมื่อกี้มันไม่มีนะ มันมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย พี่มันมาได้ไงอ่ะ
อ้าว ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
กำลังจะกลับเลยอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้ไม่มีนะ ที่เราเดินขึ้นไปอ่ะไม่มีนะ
มันเขย่าหัวเลยท่าน ท่าน
ใช่มันเขย่าหัว
เฮ้ย
แปลกมากเลยเมื่อตะกี้เราขึ้นไปมันก็หายตัวไป
ใช่ครับ
หาตัวไม่เจอนะแต่ว่าพอลงมาก็เห็นอีกแล้ว
ผีหรือเปล่าท่าน
มันเป็นคนเล่นของหรือเปล่าวะ
แล้วมันมาเข้าสิงน้องผมได้ไงอ่ะ
เขาอาจจะนี่ไง เล่นของใส่ไง
มึงเล่นของใส่น้องกูเหรอวะ ฮะ มึงเล่นของใส่น้องกูเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเอามันชี้หน้า
เฮ้ย
เอามันชี้ทำไมอ่ะ
มันชี้หน้า
ชี้ทำไมอ่ะ เราไม่ได้ไปทำอะไรให้เลยนะ ชี้ทำไมอ่ะ งง
มันชี้หน้าเราทำไมอ่ะ
ชี้หน้าทำไมก็ไม่รู้นะเรายังไม่ได้ไปทำอะไรให้เลยนะครับ เอาหายไปละ ไปดูอีกรอบไหม
ไปดูอีกรอบก็ไม่มีท่านผมว่าไอเนี่ยไอของพวกนี้มันเล่นของไงเราไม่เห็นมันอยู่แล้ว
อ๋อ เหรอ ฮันจะไม่
ผม
เดินเข้าไปดูแล้วใช่ไหม
ไม่เดินเข้าไปดูละ เดินขึ้นไปให้เหนื่อยดิ
งั้นเราก็กลับเลยดีกว่า
ปั่นหัวผมชิบหายเลยแต่คน
งั้นเราก็กลับเลยดีกว่า กลับเลยไหม
ถ้ามึงมีจริงอะมึงก็ออกมาอีกทีดิ เฮ้ย
เอาออกมา
ออกมาแล้วก็ชี้หน้าผม ถามจริงนะมึงต้องการอะไรฮะ มึงต้องการอะไร มึงมาเข้าสิงน้องกูทำไม ฮะ
ต้องการน้องมึง
มึงมาจากไหนฮะ มึงมาจากไหนกูถามมึงเนี่ยมึงได้ยินไหม ฮะ
ไม่ต้องรู้
มึงมาเข้าสิงร่างน้องกูทำไม
กูจะเอา
มันจะเอา
มันบอกมันจะเข้า
มันจะเข้าอ่ะ
อะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ
มันจะเอาไม่ใช่เหรอ เอาไงดี มันจะกลับหรือว่ายังไง เอาหายไปละ เข้าไปละ
พอเหอะกูไม่ยุ่งกับมึงละไป
เข้าไปละไป
ไม่ยุ่งแล้วไป
ไปดีกว่า ไปนำไปเลย
ถ้ามึงเข้าสิงน้องกูอีกครั้งหน้ากูไม่เอาไว้แน่ มึงเข้าใจไหม ถ้ามึงเข้าสิงน้องกูอีกครั้งหน้ากูไม่เอาไว้แน่ เสียงอะไรวะ
ไปดีกว่าเราไม่ต้องสนใจแล้ว กลับดีกว่า เราทั้งสองคนจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เมื่อกี้สิ่งที่เราเห็นผมคิดว่าน่าจะเป็น
คนเล่นของ
คนเล่นของนะ
แต่ว่าไม่ใช่ผีใช่ไหมท่าน
มันไม่น่าจะใช่อะเพราะว่ามันชัดเจนเกิน มันเห็นแบบว่า รอยเท้าอะไรแบบนั้นด้วย
อืม
มันชัดเจนมากไป มันอาจจะไม่ใช่ผี อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับมันอาจจะเป็นอย่างอื่นนะ
ใช่
ที่เราเองก็คาดไม่ถึงนะครับ
ผมคิดแรกๆอะผมคิดว่าเป็นผีป่าไง
นะ
ใช่
มันอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเล่นของแบบว่า มนต์ดำอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเรา กลับกันดีกว่านะ
ใช่กลับมาเลยเพราะว่า ในที่ผมตะโกนอ่ะผมปวดหัวมาก
โอเค
มันกระทบกับเส้นประสาท
ไปดีกว่า
ไป
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ไปครับ